สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่
ช่องบ่าวนอนนา Channel
เฉียบมา
มือนี่กะสิมาเกียบปลา
มื้อนี้ เฮ้ยปลาอยู่ไส
ปลาบอกหลายเด้อน้องพ่อยก็เคยมา
ปลาอยู่ไสนะ
ปลายุหันอ่างแบบในล่ะสิมีมันสิมีอันสี่เหลี่ยมแล้วก็ย่างไปน้ำมันก็สีไหลๆถ้าเขาให้อาหารปลาปลามันก็สิดิ้นดิ้นเขาก็เปียกเบิดบัด
ครับ อยู่ไสนี่หม้องนี้อยู่ไสนี่พ่อคือบ่เคยมา
อยู่หันน่ะ
บ่เขาเขาเอิ้น อยู่วัดหยัง
บ่ฮู้
เอ้า วัดอยู่ไทยเจริญบ่ลูก
อาไทยเจริญ
เออ เอาอีพ่อคือบ่เอิ้นไทยมาป่ะๆเราไปเบิ่งกันนะเป็นจั่งใดคือหยังแม่นคือเว้าอยู่บ่ เว้ย พ่อคือบ่เคยมานะคืออยู่ใกล้ๆ พี่เขาเร็ว เอ้ย
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระเป๋า
นี่มา นี่ตัวมันยัง
ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ตรงไหนเอามาไว้พื้นนี่แหละ
อืม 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 อืม
เอ้ย
โอ้ยคือหลายแท้
หลายเด้
โอ้ย เฮ้ย
หมื่นกว่าโต
เออ โอ้ยสูงสูงมากคุณ เอิ้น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 
ว่ามาฟังนี้
เอิ้นโอ้ โอ้
โอ้ my god
โอ้
ม่วนหลาย
เฮ้ย
อุ้ย ตาจ้ามันจะกันเลยสิ
ไม่ไม่ไม่มึงมาแล้วมาแล้ว
โอ้
มา โอ้ยคือหลายแท้ลูก
เสียงมันมาเรื่องเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้ย โอ้ยมันตอดอุ้ยมีปลาดุกเข้า ปลาดุกเข้าคุณอุ้ยปลาดุกปล่อยใหญ่เนี่ยนะลูก อุ้ยโอ้ยปลา ปลาใหญ่
ว้า ฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าว้าฮ่านี่ค่ะก็เดียวเตียน
เอ้ย ปลากัด
ปลาดุกปลาดุกกัดพ่อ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 ในตั้งที่ปลาดุกกัด
ใช่ โอ้เปียกบ่ได้แม่
มา
<laughs> เกือบขวบ
เอ้ย
เองลูก ดีป่ะลูก
ยกมือลูกยกมือ
แก้ว
แจ๋ว
พ่อพ่อไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว น้องไม่เกี่ยวมึงคนนึง
มันเป็นไง
นะ
มามามายังสิมามาเบิ่ง
พอฝามันตอดหมดแล้ว
อืม นี่บ่ นี่เสียกันละ อืออย่าพาของ ยังกินนั่ง
นี่เอาขาย้อนเลยค่ะแล้วก็เดียวติ๊ก
เออ
เดี๋ยวเด้อมานั่งขาย้อนมันหรอ ว้าว ได้เดียวเดียวได้เดียวเดียว ว้าว ได้เดียว ว้าวว้าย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 
พอได้มวนกว่าลูกเดี๋ยวนี้
ตอนแล้วพ่อจะลงไปสามงับ
พอ พอมวนกว่าลูก
เสียไปแล้ว วัดวัด
อี
วัดวัด
ว้ายว้ายมันตัวตีนละ
วัดวัด
โอ้ยก็จะตีนมาแล้วแม่น่ะ
เออ
บ้านสีสวยพ่อแมว
อืม
โอ้ พ่อก็เดินสอนมันไกลมาก แบบงามเลย
ปลาไหลอีหลีค่ะ
โอ้
อู้ อันซ่อนหมูนะ
เออ
กำลังมาบักหลาย
พ่ออยู่หมองหันมันก็มีแม่นบ่หมองหัน
นี่นี่ไหน
มีบดเลยมันก็สิค่อยๆมาได้
มึงมึงมึงภาพมึงภาพไกลๆมึงมาไกลๆเดี๋ยวมันขึ้น
สวย
อืม
มันขึ้นไกลๆน้องยางมันขึ้น
รู้
ว้าย
เอง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
มัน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 ต่อตีนหนูมันจะไก่เดียม
โอ้ อะไรนะ
ว้ายตอนนั้นละละละเอาขาลงไปมันว่ามาป่ามันมันอ้าปากมันมันงับเหลียวก้อยละ
<laughs> กัดนิ้วก้อยเลยเหรอลูก
ดูตรงนี้สิมันคลอยมามันสวยมากเลยนะ
อ่ามันสวยมากเลยไหน
ดูสวยมาก ดูน่าจะเอาขาลง สวย
อืม
ตรงนี้จะไม่จัดกระเดียบเพราะมันไม่มีอะไร
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่มา อืม
ตัวแบบใหญ่เลยด้วย
ใกล้หมดหรือยัง
ใช่เลย
แม่เกียร์ไหม
ฮะ
แม่เกียร์ไหม
เกียร์ <laughs>
หนูอยากโยนไปไกลๆให้ได้กินทั้งหมด
เออเออโยนไป
นี
อู
่
้
ให้ได้กินทั้งหมดเลย
เออเออ
ถ้าเขาไม่ได้มาก็ไม่ได้กินนะเสียใจด้วยค่ะ
โอ้เสียงพอ
หวานมันเล็กหน่อย
เอาเอียงกันลูก
หวานมันเล็กหน่อยอันนี้หวานเลย
พ่อป่ะ โอ้
เลี้ยงหัวเป็นไหม
มวนหลายพาลูกมาให้ปลาอุ้ย
ไว้
อุ้ย
ไว้ไว้ อุ้ยต่อตีนควายเบิดแล้ว อุ้ยทำไมมันเยอะจัง
เอา
ไว้ที่พ่อมันก็มาตอด พ่อจะไม่นะ
เมื่อละอาหารข้าวเดียว
หลายครับบ่พอกัน ฮัลโหลมันฮัลโหลฮัลโหลนี่
เย้ เย้ ไปเลย
เว้นอะไรได้บ้างเว้นอะไรได้
อุ้ยอุ้ย
ปลาดุกนี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นับคืนคอย
อ้าวอ้าวเว้นละเว้น อุ้ยปลาดุกดูดตีน
มันเจ็บป่ะพ่อ
อ่ะมันก็บอกมันบ่มีเขียวเขียวหน่อยๆนี่เห็นไหม
เจ็บป่ะ อุ้ยมันมวน
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง
ว้าย ไม่เอาปะนี่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่มาเลย
อุ้ยใดมันใหญ่ๆปลาซ่อนมีป่ะปลาซ่อน
ปลาช่อนนี้
อีหยังปะสอน
ปลาช่อน
ปลาซ่อนลูกอื่นหมัก
พี่น้อง
ลุงเคฟ
เห็นไหม หลายครับพี่น้องเอ
เคฟ กินลุ้งช่อนลุงเคฟกินลุงช่อน
ย ยาวไปฝุ่นเนาะยาวไปฝุ่นที่วัดเพิ่น เนี่ยป่ามันก็เคยกินเขาเคยมาเกี่ยมันกันนี่ ธรรมดามันสีนี่พี่น้องที่เบิ่งลูกมาเถียงมันสีน้ำมันสีระดับนี่แล้วนะพี่น้องป่ามันก็ขึ้นมาครับ
นี่แม่บอกนี่มันระดับนี้แล้วมันขึ้นมาเลย
มันขึ้นมาเลยมันลงขึ้นมาเลย
เมียนขึ้นมาเลย
โอ้ยปลาดุกไง
พ่ออยากจับมัน
ฮะ
จับให้ลานนี่เลย จับเลยจับมันจับ
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก
ไว้
ปลาดุกปลาดุก ดิ ติดตก ติดตก
เจ้าของเนี่ยละสิตก
ปลาว่าได้ตัวคอย
อ้าวนี่นะพี่น้อง <laughs> ลูกพามาเบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็นคือกันพอกันเลย ลูกสาวมาแล้วเนาะครับพี่น้องไอ้รอบหนึ่งแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาอีก บานอนาก็เห็นแต่วิดีโอเพิ่นถ่ายไปให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังได
พ่อจะ
หลายอีหลีพี่น้องหลายอีหลีอย่างที่พี่น้องเห็นมัน ก็เป็นในเขตวัดเนาะครับเป็น
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอ
ปลาดุก
อ
วิอีกตัวนึงกับมี วิผมจะเห็นปลาดุก อุ้ยนั่นดิปลาดุกอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ยังสะอ่อนคัก
อุ้ย
มันเป็นเขตวัดเนาะพี่น้องเขตอภัยทานเนาะกะ
ให้พ่อเลี้ยงแบบนี้เด้อ
กะปุ้ย
พ่อปลามาเลี้ยงให้หลาย
บุ้ยไผมาเฮ็ดหยังเนาะเขตวัดพี่น้องก็เป็นสถานที่พักผ่อนสถานที่พักผ่อนสถานที่ เอ่อให้อาหารปลานี่ใกล้ๆบ้านพี่น้องใกล้ๆบ้าน ก็หลายอีหลีพี่น้องหลายอีหลีก็
บ่ไก่ไอ้บอกไก่อยู่เด้
ดู
เป็นมีมีโฮมมียังไปยัง นี่ เห็นบ่เห็น
เห็นบ่เห็นปลาดุกปลาดุก
มันมีโฮมมีอันให้นั่งกินข้าวก็ได้พี่น้อง เออก็อยู่หลังอยู่เขตวัดนี่นะ หลายครับหลายแต่ปลาปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนก็มีติ
ปลาตะเพียน เออเนี่ยปลาตะเพียนหางแดงเพิ่น
เอานี่บ่
เมียนตะเพียนหางแดง
ทั้งหมดเลยบ่
เมียน
ว่าอยากจับมันอีก
นี่เด้ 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 นี่เก็บใส่นี่เออ เออเออเห็นไหม
จับมันนี่จับจับ
เดี๋ยวมันแมง
มันดิ้น พ่อจับมาไม่ จับมันให้ได้ ต้องจับมันให้ได้
นี่แหละพี่น้องมากะมาเบิ่งมา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกหัวบางเงี้ยเลยนะ
พักผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยเลยเลยปลาดุก นั่นเดี๋ยวปลาดุก
ออกเลยนะ
กัดตีนด้วยปะนี้ เว้ยเว้ย จับพ่อมัน ว้าย พ่อจับปลาดุกว่ะ
มัน
อุ้ย ลาลาเฮ็ดจังซี่มันดีมันมามัน
มันหัวมันบ่นี่นี่
คือหูเรื่องหูแล้วครับ หูปันแม่นเล็กหน่อย
ว่าทันตัวนี้ว่าทัน การให้ การให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิดพี่น้อง ให้เป็นเม็ดก็ได้พี่น้อง นี่ วับวับ วับวับเห็นไหม
อืมก็คือการนะแต่คือประกาศ
นี่ ว้ายว้ายตัวนี้
ว้าย ยังบ่
โอ้
พ่อ
ตกใจเบิด
อีหยัง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่
อีหยังตัวใหญ่
ปลามันตัวใหญ่นะปลาหน่อยมันก็ได้ยาน อุ้ย
พูดมาอีกแล้ว
เออมันมาปลาตัวใหญ่มันสิ
ปลาอีหยังล่ะ
ปลาซ่อนบ่
จะ พวกปลาคอพวกปลาปลาดุกใหญ่ปลา อันนี้ใหญ่น่ะ
หลายอย่าง
เห็นว่ามันปลาหน่อยมันตื่นนะมันยานมันก็สิโดด
สะดุด บอกยังไงสะดุด
เออเดือด
มันสะเดือด
อุ้ยดีค่ะเดี๋ยวแตบเลย จะความ อยากจับ
หลายครับ ปลา
โอ้ยปลาดุกปลาดุก
เอาไม่เราจับ
เดี๋ยวมันติกัดมือ กัดมือ เนี่ยเนี่ยเบิ่งติกัน
อาหารปลาอย่างใกล้ชิดนะคะ
กัดมือ
จ้าไผมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องพลอยในเด้อจ้าตอนนี้น้องพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ลูกไป